เจ้าหน้าที่ทีมรื้อถอนยังคงทำงานควบคู่ไปกับทีมค้นหาและอาสากู้ภัยมูลนิธิต่างๆที่เตรียมพร้อมในการเคลื่อนย้ายร่างผู้ติดค้างรวมถึงชิ้นส่วนที่ถูกพบใต้ซากอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ นายสุริยชัยรวิวรรณผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยว่าตลอดทั้งคืนต่อเนื่องถึงวันนี้ทีมค้นหาพบร่างผู้ติดค้างนั้นเพิ่มเติมรวม4ร่างและชิ้นส่วนมนุษย์อีกหลายชิ้นที่พบในบริเวณชั้น 19 ค่ะ ขณะที่งานรื้อถอนโดยเครื่องจักรที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็สามารถที่จะลดระดับความสูงของกองซากอาคารลงมาอยู่ที่ประมาณ
ห้องที่ โซนซี
11 เมตรแล้ว
เป็นเหมือนกล่องลิฟต์นะเอารถออกกี่คันรู้ไหม
ส่วนการรื้อถอนโดยรอบก็มีการเปิดพื้นที่ต่อเนื่องค่ะซึ่งตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็สามารถรื้อถอนแล้วก็บรรทุกเคลื่อนย้ายซากอาคารออกไปได้
รู้จำนวนไหม ขอบคุณมากนะ สบายดีนะ
281 เที่ยวแล้ว
มีก็มีเจอบัตรประชาชนนี่
ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระบุว่างานรื้อถอนที่เน้นใช้เครื่องจักรหนักต่อเนื่องส่งผลให้เครื่องจักรบางส่วนนั้นชำรุดไปบ้างแต่ก็ยังไม่กระทบกับงานรื้อถอนค่ะ
แต่ก็จะเกิดปัญหาเรื่องของความล้าของ เครื่องจักรนะครับเครื่องจักรก็จะมีหลายตัวที่เสียนะครับเมื่อวานซ่อมเคสหนักไปทั้งหมด 12 เคสนะครับส่วนของเบอร์ 10 ที่ก็จะมีปัญหาเรื่องของตัว หัวแยกนะครับที่วันนี้เดี๋ยวบริษัทเขาจะเข้ามาดำเนินการให้ถ้าเสร็จก็จะได้กำลังจากทางเบอร์ 10 เข้ามาช่วยเป็นกำลังหลักอีกกำลังหนึ่งนะครับ
ขณะที่แผนงานของวันนี้จะยังคงเดินหน้าลดระดับความสูงของกองซากอาคารสตง.ลงค่ะรวมถึงการขนย้ายซากอาคารจากทุกโซนนั้นออกจากพื้นที่เพื่อที่จะลดทอนขนาดของเศษซากอาคารให้เล็กลงแล้วก็จะเน้นเจาะเปิดพื้นที่ในโซน B ให้ทะลุเชื่อมถึงกันกับโซน C ให้ได้ซึ่งขณะนี้ก็คาดว่ายังเหลือระยะ อีกประมาณ 5-6 เมตรก็จะเชื่อมต่อกันได้แล้วนะคะซึ่งก็จะส่งผลให้การรื้อถอนและการค้นหาเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นด้วยค่ะ